โอ้โธ่ แต่หอยล้วนๆเลยอันนี้
โอ้ยถ้าเป็นบ้านเฮาก็
ขายได้หมดแบบนี้
มาอย่างนั้นคือ ถึงเรื่องก็ดี
เดี๋ยวให้ยายไปเก็บก่อนจ้ะ นี่งามๆจ้ะ
หอยจูบก็ตัวใหญ่
หอยจูบก็มีหอยกี้ก็ยัง บ่าวต้อม ป้อ มีแต่ลูกงามๆใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง คุณนะ เป็นล้วนเลยจ้า คุณนะ ไปไปไป ทางภาคใต้ก็มีกี้แบบบ้านเฮาเด้อจ้ะนี่นะ เอาไว้ลูก เก็บไว้มา เออ คุณนะ ความงามจ้ะพี่น้อง คุณนะ แถวๆอีหลีเลย มีแต่ลูกใหญ่เลยเนาะ
อันนี้หอยเข้าแถว เห็นบ่
มาเฮ็ดเป็นมัดเจ้านี่ก็ได้จ้ะพี่น้อง น้องบ่าวต้อมได้ถังหนึ่งกับอีกครึ่งถังเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า สุผู้สุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า พามางมหอยกี้เด้อจ้าพี่น้อง เนาะบ่าวต้อม หอยกี้ หอยกี้เล็บม้าเนาะ พามางมหอย บ่าวต้อม
สวัสดีครับ
เอา <laughs> ยกไปทางตะกร้าเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตะกร้าอยู่พี่น้อง
มากับยาย กับเด็กๆเด้อจ้าพี่น้อง พูนพากันไปงมปูเด็กน้อย
น้ำบุ
เวียดนามงมปูได้ งมปูเขาได้หลายโตเลยน้อยค่ะ มีไหม
พอได้เก็บ ตัว
ลงทุนซื้อตะกร้ามาใส่เลยนะ
ใส่สวยๆอยู่
งามอยู่เด้อเนาะ หอยทรายหรือหอยกี้
กี้
บ้านสะลงกี้เล็บม้า เป็นไงคุณแม่ ฟังไป พอได้เก็บได้เล็มได้หาเนาะแม่เนาะ ไซส์สวยๆ
ปลาทูมันอยู่ในทะเล ไหม
เห็นปะ ถึงหม่องมันมีเนาะ งามนะ ไซส์งามๆเลย
ไซส์สวยอยู่ เดี๋ยว ขอเวลาเก็บก่อน เก็บไปหาคุพวก
มา จ้ะพี่น้อง ถ่ายเนี่ยบ่ถ่ายเนี่ยนำเด้อจ้ะเนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้ะ ให้
เอา เด็กน้อย เก็บ เก็บลูก
เลือกแต่หน่วยใหญ่ๆได้ลูกเลย
ปูมีแต่มาหาจ้ะพี่น้อง ปูสวยๆ
มันอยู่ในบ้อง
เอ้ย ปูขี้เหล็กบ้านเฮา เนี่ย แบบนี้เลยนี่
เฮ้ย มันเดินไปเลย
สวยๆ อ่ะ น้องเจ๊เก็บแล้ว ช่วยกันลูก เก็บสองมือสิลูก
ปลากระตุก
บ่าวต้อมก็ฮ้อนทั้งหมด เอาเก็บเก็บใส่กันมึงยายกับพ่อยายเอา
อ้อย
เก็บเข้าไป
ให้บ้าครับเถอะ
เป็นไงเท่า มีนะ
นี่
ใจกำลังดึงที่ กูออกแล้วกูบอกก่อน
เอาดิ อยู่มุมมันสิหลายก็บ่ค่อยว่า
ที่กูออกมาแล้ว
ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่แล้วดูฮะก็ใหญ่คือกัน
นี่ บาทละ10ตัวเอาล่ะ
เออ
ตัวนั้นตึกเป็นกำเป็นหอยก้อนไปได้ยัง ไปเบิ่งทางบนบ่ไม่ได้
ดูนี่เอานี่เนี่ยนี่ดูดิ
ต้อมเก็บเสร็จแล้วไปสอนได้บอก
แต่ใจเก็บลูก เข้าไป
ไปไหนอาหมวย
งมหา
เอาเข้าไปคุณยายก็ได้
ยักช่วยด้วยยักช่วยด้วย อากอยยังลังฟังอาม่า อาโกย อาโกยสุดท้ายอาโกยแต่งงานกับอาหมวย
ไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวร่อนก่อน
มันอาหมวย
ร้อนกัน
อาโกย
ยายก็นั่งเลย ลมมันเย็นบ่ยาย
อยากพูดมาดิ
หมดหรือยังอะลูกเก็บหมดหรือยังจะใจฟ้าวกันเก็บ คุณอุ้ยต้อมมาอีกเลยน้องเคียว ไหนอะ
โอ้ยแมว
เดี๋ยวได้ลายได้เคียวมีแต่ตัวสวยๆไส้สวยๆนี่เคียว มีคนแมงอีเดียว ฮะไหนแม่ก็ได้ตั้งหลายค่ะ นี่เท่าทางแม่นี่สวยขนาดเลยหอยกี้อ่ะ
ใครเอามัน โอ้ยทำไมแมวอ่ะ
เก็บให้หมดไอ้เจ๊ช่วยกันเก็บ
ช่วยกันเก็บลูกนี่นี่ของย่าด้วยนี่น้องเจรีบเก็บของย่าด้วยลูกนี่ นั่นนะหลายขนาดเลยหอย
ทำไมอยากเป็นอยู่ว่ามาหลัง
มายำไหนก็หลายยำหันอบต
มายำนั้นกินยำนั้นยำแห้งก็เหี่ยว
ยายไปเก็บก่อน
หอม
เดี๋ยวแม่งามๆจ้ะไปเบิ่งบ่ต้อมกันมาเลย ไหนเฮ้ยงามบ่เฮ้ย
เหมือนพวกเราคน เป็นภาษา
เปิดงามเข้าขนาดเลยคุณนะ
เป็นพระเอก
แต่หอยกี้ละล้วนเลย
หอยจูบกับตัวใหญ่
หอยจูบก็มีหอยกี้ก็ยัง คุณนะ
หอยจูบ
งามเนาะ เอาเทให้หลานเทให้หลานเก็บ
อุ้ย หอยบ้า
เอาใจลูกมาหาเก็บสองคนเอาช่วยกันเก็บเร็วๆลูก วันนี้สองสาวมาน้ำเชี่ยวกับ
พี่นิน
น้องนิน ใจลูกเฝ้าเก็บอ่ะ
หิวน้ำอ่ะ
อยู่นั่งมาในน้ำอยู่เดี๋ยวๆยายเอามาอยู่
กินกินโอ้
เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ
มันไปใส่เลย
เก็บเข้าลูกเก็บเข้า มันมีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง ถ้าภาคใต้ก็มีกี้แบบบ้านเฮาเด้อจ้ะเนี่ยนะ เอาไว้ลูกเก็บไว้มา
มาว่าของแม่เล็ก
ม้วนกึ๊บถอยน้องเคียวถอย ถอยลูกถอยไหน โอ้เป็น แสดงว่าถึงหม่องด้วยนี่บ่าวต้อมป้อมีแต่ลูกงามๆใหญ่ๆจ้ะพี่น้องคุณนะ เป็นล้วนเลยจ้าคุณนะไปไปไปเอามาเทมาเท อันเป็นตาน้อยเนาะแม่เนาะ
นั่นนะ
บอมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นตาเล็กนะมันไม่ค่อยออกนะต้องเอาตะกร้าแบบตาต้อมมาแม่
เนี่ย
สวยๆเป็นจ้าพี่น้อง บาทเดียวของบาต้อมได้เลย เอาเดี๋ยวค่อยเลือกถาไป เบิ่งคุณนะ ความงามจ้ะพี่น้องคุณนะ งามค่าขนาดเลย
ไม่เจมุดน้ำ
สวยสวย
น้ำตกก็รู้
คุณนะจ้ะพี่น้อง ใจลูกเร็วเร็วเร็ว
ทำปุ๊บจนปุ๊บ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 ปั๊บ
น้องเจ๊ช่วยกันลูกสองมือติเออนั่นแหละนั่นแหละลูกสองมือสองมือช่วยกัน
สรุปแล้วไม่โกหกคุณยายนี่
เอา สวยๆลูกสวยๆ ใส่ถังเลยลูกใส่ถังเลย
ต้นเราใส่ทำไม
เอา ทางคุณงมทางคุณ ไปใจลูก
อยากเป็นคนดังอยากเป็นคนดัง
งมช่วยกันงมช่วยกันเร็วเร็ว เร็วแล้วก็ห้อนให้ยายบอกเนาะ
เห็นก็ไอ้เน่นไปหาหอยจูบ
พอแล้วไหม
เรามาหาหอยนี่
เขาไปเอาหน่อยแม่ พอดีเห็นบอกแป๊บเดียวน้องอย่าเขย่าแห้งลูกจะถือกล้องอย่าลูก
ไปหาตรงไหนกัน
เออไหนเร็วดิ พอดี หลายคือเก่าเนาะลูกเนาะ มาเทพี่มาเทพี่กันเทเก็บนะ จะต้องมากดให้ยายอีก มันจะใส่งามๆเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เอาเทไว้นี่ ไม่ได้กระสอบมาใส่ต่างหาก มีแต่ตัวงามๆมาเดี๋ยวยายเก็บเองไป เปลี่ยนมุมใหม่ เห็นไหมครับโอ้บัตรต้อมเทไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เปิดห้องมาพี่มาพี่ผล โอ้โธ่ แต่หอยล้วนๆเลยอันนี้
โอ้ยถ้าเป็นบ้านเฮาก็
ขายได้มัดแบบนี้ เนาะบ่ต้อม
หลายขนาด
โลจักบาทโลทางบ้านเฮาก็20 บาท เนาะ แถวบ้านเฮานะ
ทำมาหาปลาต้อมแจกฟรี
<laughs> มาเอาด้วยจ้ะพี่น้องทางภาคใต้เนี่ย ใกล้ๆบนสาวลุงเอาเลยจ้ะ โอ้กินอยู่วังนี่เป็น10 กว่าปีเลยเนาะสาวเนาะ
จ้ะ
เบิ่งพูดจ้ะพี่น้องพาแต่หอยล้วนๆเลยโคตรละ อันนี้ก็แป๊บเดียวเนี่ย เทก่อนเลือกก่อนโคตรแล้ว วัยรุ่นเร็วๆ
ไปลูกสวนนักลง
ไปเบิ่งบ่ต้อมเนาะ เป็นอะไร เอาอีกอย่างคือเป็นมหาละบัดนี้ โอ้
เฮ้ย
เบิ่งมาจะมาเป็นมหา
เขย่าไปเขย่า
ปุ่นนะ หอยเป็นแถวเลย
เดี๋ยวเอาให้เต็มก่อน
เลือกได้เลยเนาะ
เลือกได้เลย
อ่ะพอ
เอาได้หมดเลย
เอาใส่เลยเอาไปใส่เลย
เดี๋ยวดิเอาให้เต็มรูนี่ก่อน
เอาครบระบบมา
หอยเลี้ยง หอยเลี้ยงมันติดมาเห็นไหม
สงสัยแบบตัวใหญ่นะมั้งเนาะถึงติดเอาเท
ตัวใหญ่ <laughs> ตะกร้าลอย
ปูข้าวช่วยไอ้คิวลูกปูข้าวช่วย
พี่มางมหอยนะอุ้ยเดี๋ยวลูกมา เอา
ลูกนี้ไปในหมดคิดไปมาเลย
หอยเหรอ
นี่
เออเป็นแผ่นนะ
คิวร่วงทีเดียวป่าไปเท่าไหร่
ผุนยกใส่อันสีแดงน่ะตะกร้าแดง เป็นไรเถอะ
เดี๋ยวเอาหอยใส่ก่อน
เดี๋ยว
เอาคือนานแท้เจ้าเนี่ย
เดี๋ยว
เธอบ่หอยจ้ะพี่น้อง มันความเราอีก เอา มาเป็นอะไร
อีเหนียวอุ้ยปลากระโดด
อ๋อ หอยล้วนๆหอยกี้ล้วนๆอะไรพวกนั้น เอาขยับออกก่อนนะ คำลูกน้อยเพนสิเลาะไปนี่หน่อยดอก ของอีคิวกันยังได้เอาเลือกเอาลูกไปเลือกไปเลือก เอาเลือกสิลูก พอร่อนออกเลยจ้ะพี่น้องหลายขนาดเลยเนาะ
จ้ะ
หอยกี้ล้วนๆเลยพวกนะ งามก็ขนาดเลย ไป ลูกน้อยๆกับสิรอดหมดจ้ะพี่น้องเอาใส่ตะกร้าแล้วลูก
ดู ของเด็ก ดูตัวเลย
ของน้องเจก็ได้
ไหนอะ
เอามาใส่
ต้องร่อนก่อน ร่อนก่อนเอาบางกล้องยาย
ร่อนเลย ขอโทษ
เข้าแถวอีลีนเฮ้ย มีแต่ลูกใหญ่เลยเนาะ
อันดิหอยเข้าแถว เห็นป่ะ
ไม่ขอแถว
<laughs> มาเฮ็ดเป็นมัดเจ้านี่ก็ได้
ใครไม่รักฉัน
เข้าแถวอีลีนเฮ้ย มีแต่ลูกใหญ่เลยเนาะ
อันดิหอยเข้าแถว เห็นป่ะ
ไม่ขอแถว
<laughs> มาเฮ็ดเป็นมัดเจ้านี่ก็ได้
ใครไม่รักฉัน
ไป
หอยเข้าแถว
ไปพอดี
ไม่รัก
ถ้ากับเลือกไส้ใหญ่เลยอ่ะ มันจะฮ้อนอย่างเดียวบ่ต้องเอาขึ้นถ่ายบ่ทันจ้ะพี่น้อง อ่ะได้แล้วบ่เท่า นั่นน่ะโอ้มีแต่ไส้งามๆเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
นี่ตัวอย่างนี้ มันจะงาม
ฮ้อนออกจังหน่อยกันแล้วค่อยใส่ เต็มถังบ่ได้เต็มถังเนาะค่ะเหยียบอันเปลือกหอยนะ เนี่ยถังที่สองยังบ่เต็มจำได้จ้ะพี่น้อง น้องคิวเหยียบมันนะก็เปลือกหอยก็เนาะบ่ต้อง ไป ไปได้จ้ะพี่น้อง น้องบ่าวต้อมได้ถังนึงกับอีกครึ่งถังเนาะ
จ้า
มันอีคิวเพิ่นถึกหอยบะน้องอีคิวถึกหอยบะ
น้องคิว
ไปบ่าวต้อมไป
ถูกหอยบาทแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับ
เอาหันหน้ามาติว้าวก็ได้
ผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องกล้องกระสั่นเดือๆอยู่ไปแล้วจ้าคน
ไม่ได้กล้องสั่นพี่น้อง มือสั่นหิวข้าว
มือสั่น <laughs> ไปแล้วจ้า
อย่าไปเชื่อพี่น้อง